นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguardzero นะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับทำการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 17 นะครับเดือนกันยายนนะครับว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็มีเรื่องใหญ่ๆนะครับมาทั้งหมดหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการ collabo นะครับกับHololive ใช่ไหมโฮโลมไลท์ใช่ไหมครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า น้องซุยจังนั่นเองนะครับก็มีกิจกรรมนะครับของน้องซุยจังมานะครับก็ตั้งแต่วันที่ 17 นะครับตอน 10 โมงนะครับจนถึงวันที่ 27 นะครับตอนตี 2:59 นาทีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภารกิจของน้องซุยจังก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเขาไว้ทำอะไรกันบ้างเนาะนะครับก็กิจกรรมนะครับของน้องนะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับกดเข้ามานะครับก็ นะครับเดี๋ยวผมจะบอก quest กันดีกว่าเนาะนะครับว่า quest นะครับให้ทำอะไรกันบ้างนะครับก็ quest แรกนะครับก็คือนะครับเล่นถึงเกรด2นะครับปลดล็อก character fight นั่นเองนะครับรางวัลก็จะเป็นตั๋วนะครับซุยจังนะครับ5ใบนะครับก็คือเป็นตั๋วสุ่มนั่นเองนะครับโอเคเนาะนะครับ2นะครับเล่นถึงเกรดที่8นะครับก็ปลดล็อก My Lock นะครับโอเคนะครับ3นะครับเล่นถึงเกรด11นะครับ แล้วก็4นะครับ ทำ VP นะครับให้ครบ 100,000 เนาะนะครับ5นะครับทำ VP ครบ 200,000 นะครับ6นะครับทำ VP นะครับ ให้ครบ 400,000 นั่นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับแล้วก็7นะครับ login นะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ3วัน นะครับ8นะครับ login นะครับ5วันนะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ10 9นะครับ login นะครับ10วันนั่นเองนะครับในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นนะครับแล้วก็อันที่10นะครับเล่นโหมด rank fight นะครับ1ครั้งนะครับ11นะครับเล่น rank fight 5ครั้งเนาะนะครับ12นะครับแล้วก็เล่น rank fight นะครับทั้งหมด10ครั้งนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนะครับจนถึงวันที่27นะครับก็คือ10วันนั่นเองนะครับก็คือการ login นะครับคือท่านผู้ชมก็อย่าพลาดนะครับการ login เลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียดายซองการ์ดเปล่าๆนะครับโอเคเนาะนะครับก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อะไรนะสำหรับกิจการของน้องซุยจังเนาะนะครับ นะครับเรามาดูที่กล่องจดหมายนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมเข้าเกมมานะครับเขาก็ จะมีของชดเชยมาให้นะครับก็คือเป็นโอ้ ของชดเชยเหรอ นะครับ ก็คือเป็นของชดเชยนะครับที่มันเลื่อนเวลานะครับ ไปถึงกี่โมงเอ่ยไปถึง9:17 นาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับของชดเชยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดรับไปเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นของชดเชยนะครับโอเคเนาะนะครับ ก็เผื่อมีใครถามนะครับ ว่าพี่ครับ ไอ คูปองของซุยจังเนี่ยนะครับ ไอตั๋วดีเนาะนะครับ ตั๋วของซุยจังเนี่ยนะครับ เอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็ เอาไปกดสุ่มตรงนี้ได้นะครับอ่ะเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะมี กาชาให้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นกาชาของน้องซุยจังนะครับ ท่านผู้ชมก็กดสุ่มกันได้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะ นะครับ ก็กลับมาเข้ามากันต่อเลยนะครับ ก็กาชาของซุยจังนะครับ ก็อยู่ถึงวันที่ 27 นะครับ ก็เตรียมตัวกันหาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม นะครับ ก็1แพ็คนะครับ เท่ากับ5ใบใช่ไหมครับ โอเคเนาะนะครับปรากฏ let's go กันนะครับ ว่าเราจะได้น้องซุยจังเลยไหมนะครับ ก็น้องซุยจังนะครับ ก็จะเป็นการ์ดเกรด2นะครับ ของเกมนี้เนาะนะครับ อุ้ยสีทองอ่ะท่านผู้ชมนะครับ ผมขอกดข้ามเลยเนาะนะครับ ก็อ๋อมันจะเป็นซุยจังอย่างนี้ให้นี่เองนะครับ ก็ซุยจังก็จะเป็นเกรด2นะครับ ส่วนในที่เป็นเหรียญเนี่ยนะครับ ก็คือมันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะครับสำหรับส่วนของเหรียญเนาะนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมเปิดได้ซุยจังซ้ำนะครับท่านผู้ชมก็จะเอาเหรียญอันนี้นะครับ ไปแลกในร้านค้าได้นะครับ โอเคนะครับ ก็คือซุยจังมันอยู่แคนอะไรวะ แคนอะไรวะนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ ซุยจังนะครับซุยจังอยู่แคนเคลียร์นะครับ เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อแลกนะครับเพื่อเอาเหรียญตานะครับ ไปแลกน้องซุยจังนะครับ ซึ่ง โอ้ ราคา คือต้องทำถึงขนาดนี้เลยใช่ไหม บูชิโรสเอ๋ยโอ้โหท่านผู้ชม ดูการราคามันดิเย็ดแม่ โคตรแพงเลย ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคำหยาบเนาะนะครับ ก็โอ้โหการ์ดมันแพงมากเลยท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครเนาะนะครับ น้องซุยจังนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น sleeve นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครน้องซุยจังนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายซุยจังเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดซุยจังนะครับ การ์ดซุยจังหมดเลยนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้ท่านผู้ชมแลกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาแลก ตัวละครซุยจังนะครับ แล้วก็มาแลกป้ายซุยจังนะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ศรัทธาของท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็กิจกรรมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
デッキを強化したければ
นะครับ กิจกรรมก็อยู่ถึงวันที่ 27 นะครับ
パックを購入するのがおすすめ。
เดือนนี้
どのパックにする？
นะครับ ก็หมดเวลาตี 2เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของน้องซุยจังนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับ ก็ คือมันแพงนะท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ว่าไม่แพงนะครับ ก็คือมันแพงจริงๆนะครับสำหรับน้องซุยจังเนาะนะครับอ่ะก็คือนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องซุยจัง นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ rate เนาะนะครับ ก็มีซุยจัง SP ด้วยนะท่านผู้ชมครับ ซุยจัง SP ก็คือเป็นการ์ด RR นะครับ ซึ่ง rate drop มัน 0.1% นะครับสำหรับ rate ของซุยจังนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นนะครับ คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้อง bye bye ครับ see you again ครับผม